สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ โอ้ยเจ๋งโอ้ยระวังนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เพิ่งนั่งเครื่องมาเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถึงตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาถึงนี่ก็เกือบเที่ยงพอดีแบบ
อืม อ๋
อ๋อ
จำเวลาเลยใช่
อ
ไฟน่าจะประมาณ
คือเอาจริง
8 โมง
ออก 10 โมงป่ะครับ
ๆประมาณนั้นแต่คือแบบจองวันที่ผิดด้วยแบบจองวันถูกแต่เดือนผิด
อ่ะ
อ๋ออู้
อ้าว
ใช่แล้วก็ซื้อตั๋วใหม่
ไกล เอาเสื้อใหม่
คือจองเดือนหน้าเหรอครับหรือว่า
จองเดือนกันยา
กันยาวันที่
อืม
12 13
เฮ้ยอาจจะมีเปล่า
12 12เราจะมีงาน
ไม่รู้ไง
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ต้องจองเราให้จองผิดใช่ไหมครับก็เลยอ๋อ
ค่ะ สบายดีใช่ไหมคะ
สบายดีครับ
ของกล้องแบบป่วยนิดนึงครับแบบว่าเป็นหวัดนิดนึง
อืม
ใช่ครับผมพยายามแบบห้ามน้องกล้องแบบห้ามกินของทอดของมัน
อืม
ของหวานของรสจัด อาหารเย็น
อ่า
เพราะพี่โทจะมาแย่งกินนะ
ไม่ได้แย่งแต่คือแบบเตือนไว้ก่อนไง
แย่ง พี่โทบอกว่าเนี่ยน้องก้องกินของทอดไม่ได้เดี๋ยวพี่กินให้ดูแล้วก็มากินให้กล้องดู
น้องก้อง น้องก้องแบบกินของเย็นแล้วแบบผมก็ลืมว่าน้องก้องกินไม่ได้
เอ้ยทำไมเตือนกล้องก็ลืม
แล้วก้องแล้วเนี่ยเราแบบไม่แล้วพี่ก็เตือนแล้ว
เตือนนะเตือน
เตือน <laughs> พี่ก็เตือนแล้วบอกผมเตือนแล้วน้องก้องอุ้ยมันหายแล้วอย่างนี้วันต่อไปไอครับ
อืม อ๋อ I love you
I love you
อื มอืม
you ก็รู้ you get
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตายแล้วโบราณมาก
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
you จะคิด love I บ้างไหมเนาะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ถ้า you คิด love I I จะรอ I จะขอ
เฮ้ย
love you ทั้งคู่เลยโอเค
คืออะไรอ่ะ
ไปปะ
สวัสดีครับ
เรียกแม่ใหม่หน่อยได้ไหมอ้อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณค่ะอันนี้ พอดีรอบที่แล้วแบบ แม่ไม่ได้ให้เพราะว่าขาใหม่ใกล้ฉันจริงๆลูก
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชื่อเขียนไว้ข้างในแล้วค่ะพี่นักกัน
เป็นเพลงพี่เบิร์ด
บ๊ายบายค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ
ครับอันนี้ออเดอร์นะครับโอเค
นั่นไง
โอเคไหม
เล่นมุกโบราณมากเลยอะ
เจ๋งโอ้ยระวังนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้เพิ่งนั่งเครื่องมาเลยป่ะครับเนี่ย
ถึงตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาถึงนี่ก็เกือบเที่ยงพอดีแบบ
อ๋อ
อ๋อ ไฟน่าจะประมาณ
คือเอาจริง
8 โมง
ออก10 โมงป่ะครับ
ๆประมาณนั้นแต่คือแบบจองวันที่ผิดด้วยแบบจองวันถูกแต่เดือนผิด
อ่ะ
อ๋ออู้
อ้าว
ใช่แล้วก็ซื้อตั๋วใหม่
ไกล เอาเสื้อใหม่
คือจองเดือนหน้าเหรอครับหรือว่า
จองเดือนกันยา
กันยาวันที่
อืม
12 13
เฮ้ยอาจจะมีเปล่า
12 12 เราจะมีงาน
ไม่รู้ไง
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ต้องจองเราให้จองผิดใช่ไหมครับก็เลยอ๋อ
สบายดีใช่ไหม
สบายดีครับ
ของกล้องแบบป่วยนิดนึงครับแบบว่าเป็นหวัดนิดนึง
อืม
ใช่ครับผมพยายามแบบห้ามน้องก้องแบบห้ามกินของทอดของมัน
อืม
ของหวานของรสจัด อาหารเย็น
อ่า
เพราะพี่โทจะมาแย่งกินนะ
ไม่ได้แย่งแต่คือแบบเตือนไว้ก่อนไง
แย่ง พี่โทบอกว่าเนี่ยน้องก้องกินของทอดไม่ได้เดี๋ยวพี่กินให้ดูแล้วก็มากินให้กล้องดู
น้องก้อง น้องก้องแบบกินของเย็นแล้วแบบผมก็ลืมว่าน้องก้องกินไม่ได้
เอ้ยทำไมเตือนกล้องก็ลืม
แล้วก้องแล้วเนี่ยเราแบบไม่แล้วพี่ก็เตือนแล้ว
เตือนนะเตือน
เตือน <laughs> พี่ก็เตือนแล้วบอกผมเตือนแล้วน้องก้องอุ้ยมันหายแล้วอย่างนี้วันต่อไปไอครับ
อืม อ๋อ I love you
I love you
อืมอืม
you ก็รู้ you get
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตายแล้วโบราณมาก
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
you จะคิด love I บ้างไหมเนาะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ถ้า you คิด love I I จะรอ I จะขอ
เฮ้ย
love you ทั้งคู่เลยโอเค
คืออะไรอ่ะ
ไปปะ
ขอบคุณครับ
เรียกแม่ใหม่หน่อยได้ไหมอ้อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณค่ะอันนี้ พอดีรอบที่แล้วแบบ แม่ไม่ได้ให้เพราะว่าขาใหม่ใกล้ฉันจริงๆลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค มองกล้องนะ one two three กล้องใหญ่ก่อนนะคะ one two three โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ B11 ค่ะเชิญ